นี่เป็นหนึ่งในบ้านตากอากาศเขาใหญ่ที่ผมมองว่าสวยที่สุดแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะครับ ด้วยพื้นที่กว่า สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรนะครับ พื้นที่ใช้สอยนะ สามร้อย กว่าจอดรถได้ สามสี่ คันเลย แล้วติดถนนธนรัตน์ด้วย ราคาดีข้างในเนี่ยบิวพร้อมเฟอร์ให้หมดเลยนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในบ้าน pool villa ที่ออกแบบไว้ดีมากเลยนะครับ ตัวบ้าน สอง ชั้น สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ มีห้องแม่บ้าน ห้องคนขับรถ มีสระว่ายน้ำแถมให้ด้วยเป็นระบบน้ำเกลือกว้าง เก้า เมตรเลย ดูดีมากเลย แล้วก็จะมีที่นั่งฝั่งด้านนี้ด้วยทำเป็น step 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 ขึ้นมานะครับ ใครชอบบ้านสไตล์เมืองนอกหน่อยนะครับ ใช้หลังคา shingle roof กันลมกันเสียงได้ดีด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูที่จอดรถกัน จอดรถได้เยอะมาก และนี่คือที่จอดรถของบ้านหลังนี้นะครับ ตามสเปคเนี่ยบอกว่าจอดได้ สาม คัน แต่ผมว่าถ้าเกิดจอดซ้อนกันแล้วจอดฝั่งด้านนี้ได้ถึง ห้าถึงหก คันเลยครับ เข้าประตูฝั่งที่จอดรถมานะเขาจะมี digital door lock มาด้วยแล้วครับ แล้วเดินผ่านมาเนี่ยคุณก็จะเจอกับต้นล่ำซำซึ่งเป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้เลย สามารถมองเห็นจากฝั่งด้านนี้ก็ได้หรือฝั่งโถงใหญ่มาก็ได้ครับ ผมว่าเขาแต่งบ้านได้ดีมากอ่ะ ไม่เหมือนว่าอยู่ในที่ประเทศไทยเลย คนออกแบบผมว่าออกแบบมาได้ดีนะ ตัวโถงเนี่ยสูง หกจุดสอง เมตรเลย แล้วก็รวมชุดรับประทานอาหารห้อง living room เนี่ยไว้ด้วยกันนะครับ มันก็เลยทำให้มันดู grand เพราะว่าโถงสูงมาก คือบ้านหลังนี้ขายพร้อมเฟอร์ทุกอย่างตกแต่งคือแบบนี้เลยในราคาดีมาก สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรเนี่ยพร้อมเนี่ยพวกเตาอบเตาแก๊ส hood ดูดควันแล้วแต่งเฟอร์มี island ที่ล้างแก้วล้างจานอยู่ตรงนี้ด้วย ตู้เย็นแถมเนี่ยผมมองว่าราคาดีแบบดีเวอร์อยากให้ดูตอนจบคลิปเลย ห้องด้านล่างเนี่ยจะมีห้องน้ำ powder room สามารถเข้าห้องน้ำสำหรับแขกฝั่งด้านนี้ได้ สุขภัณฑ์เขาก็ใช้ของ Kohler กับ Galax ทั้งหมดเลยอ่ะมาดูห้องนอนด้านล่างก่อนเขาจะมีด้วยกัน หนึ่ง ห้องนอน ซึ่งแต่งไว้แบบน่ารักมากเลย ที่นี่เขาคุมธีมได้ดีมาก ใส่เตียงขนาดใหญ่ หก ฟุต built-in ตู้เสื้อผ้า มีแอร์ มีโต๊ะหัวเตียงให้ด้วย พวกปลั๊กสวิตช์ไฟเนี่ยเขาใช้ของ Schneider ทั้งหมด ห้องนี้พิเศษเขาจะใช้กระจกเต็มบาน กระจกอลูมิเนียมพ่นสี sandblast มันก็เลยจะมีความสากๆทำให้ดู grand ด้วยขึ้นนะครับ เวลาจับเนี่ยมันจะดูดีมากขึ้น มุมเนี้ยเนี่ยมันจะเห็นกับตัวสระว่ายน้ำเลย ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นห้องนอนเด็กเอาไว้เล่นน้ำก็ได้นะครับ หรือห้องนอนอากงอาม่าเวลามาปุ๊บก็จะได้take view สระว่ายน้ำด้วย ห้องนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำด้วยในตัวสุขภัณฑ์ Kohler มี rain shower ก็มีตัวกระจก tempered glass ให้ด้วย แต่งดูดีครับดูดีดูดีมากๆ ด้วยความที่มีห้อง living room ใหญ่มากและโถงสูงมาก กระจกหน้าต่างเขาทำให้สูงพอๆกับฝ้าเลย ดังนั้นใครอยากได้บ้านกระจกหน้าต่างใหญ่ๆ ได้รับแสงเยอะๆเนี่ย ผมว่าที่เนี่ยคุณจะต้องชอบแน่ เขาวางโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับ แปด ที่นั่งได้สบายๆเลย จริงๆ เพิ่มเป็น สิบ ก็ยังได้ครอบครัวไหนที่มีสมาชิกเยอะ หรือว่าจะซื้อที่นี่เป็นวิลล่า หรือว่าเอาไว้ปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนฝูง หรือว่าคนที่ซื้อไว้เพื่อการลงทุนทำ pool villa ปล่อยเช่ารายวันเนี่ย ที่นี่เขาศึกษามานะครับว่าบ้านใหญ่ขนาดเนี้ยปล่อยเช่าได้ประมาณ หมื่นห้าพัน ต่อวันเลยนะเขาให้โซฟาขนาดใหญ่ สาม ที่นั่งเป็นรูปตัว L ด้วยนะ ตรงด้านนี้เป็น sofa bed ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นเอาไว้รับแสงแดดเอาไว้ถ่ายรูปอย่างเงี้ยถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมากเลยนะครับ แล้วไฮไลท์ของที่นี่ผมมองว่าบันไดใช้ไม้แท้นะกว่าจะได้แบบนี้เนี่ยทำได้ดีมากนะผนังเนี่ยกุไม้ได้สวยมากเลยไปขึ้นไปดูข้างบนกันต่อครับเดินขึ้นมาชั้น สอง คือบ้านหลังนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นบ้าน สาม ห้องนอนก็จริงนะครับ แต่ว่า function room อย่างอื่นเนี่ยเขามีเยอะมากเลย โดยเฉพาะห้องอ่านหนังสือที่อยู่ฝั่งด้านนี้ซึ่งคุณสามารถแปลงเป็นห้องนอนของสำหรับแขกก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกห้องมันมีแอร์ให้อยู่แล้วเขาใช้แอร์ไดกินด้วยนะเขา built-in ชั้นวางหนังสือให้สวยๆแบบนี้เลยโซฟาอะไรทุกอย่างให้แบบนี้เลย ซื้อบ้านนี้ไปเนี่ยผมบอกเลยคุ้มค่ามาก interior ที่ตกแต่งที่นี่ชั้นนำระดับประเทศเลย ส่วนโซนด้านนี้นะครับเขาจะจัดเป็นที่นั่งเล่นสำหรับคนที่มีเพื่อนมาปาร์ตี้เยอะทำเป็น pool villa ต่างๆเนี่ยแล้วสมาชิกเยอะๆเราอาจจะมานั่งปลีกวิเวกนั่งเล่นอินสตาแกรมอยู่ฝั่งด้านนี้ก็ได้นะครับเพื่อ take view ด้านหลังของบ้านเนี่ยเขาจะมีโซนที่เป็นระเบียงนั่ง take view ตอนกลางคืนได้นะครับกลางวันอาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยผมรับรองว่าอากาศดีแน่นอนไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ก็คือห้องนอน master สวยมากๆเขาจะใช้ตัวจั่วของบ้านเนี่ยเป็นห้องนอน master มันก็เลยจะทำให้ห้องเนี้ยเนี่ยมีโถงที่สูงมากแล้วเขาแต่งได้คุมโทนได้ดีมากเลยนะครับใส่เตียง หก ฟุตไว้อย่างเงี้ยมีโต๊ะหัวเตียงแบบนี้ครับทำให้ดู grand ดูดีด้วย วางชั้นวางทีวี ติด wall mount ฝั่งด้านนี้นะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยตีเป็นตารางแบบนี้นะครับหนึ่งก็คือมันแตกยากสองคือมันสวยเข้ากับบ้านด้วย แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขามีอ่างอยู่ด้านนอกบ้าน อยากจะมีความเป็นส่วนตัวในการเล่นน้ำกลางวันกลางคืนเนี่ยก็มาแช่น้ำที่ฝั่งด้านนี้ได้แล้วก็ take view ภูเขาแบบนี้ครับวิวสวยมากเลย แล้วก็มาดูห้องน้ำกันเขาใช้เป็นกระจก temper เลยทำให้ห้องน้ำอ่ะดูโปร่งดูโล่งมากแบบนี้เลยนะครับ สวยสวยไอตัว sink เขาจะใช้เป็น sink ก๊อกน้ำของ Kohler มี สอง อันมี His and Her แล้วก็มีอ่างจากุชชี่อยู่ฝั่งด้านนี้สุขภัณฑ์ของ Cotto ให้กระจก temper แล้วก็มี rain shower ให้ แล้วก็ที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือเขา built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้หมดแล้ว บิวได้เข้ากับตัวบ้านมากโต๊ะเครื่องแป้งก็ให้ดีแล้ว สรุปก็คือบ้านหลังเนี้ยห้องนี้เนี่ยก็คือไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยยังมีห้องเล็กอีกห้องหนึ่งซึ่งเดี๋ยวพาไปดูครับ สวยไม่แพ้กันเรามาดูห้องนอนห้องเล็กห้องหนึ่งนะครับนี่เดินเข้ามาเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขา built-in ตู้เสื้อผ้าได้ดูดีมากเลยนะ เออผมชอบแล้วมันสูงด้วยนะครับใครเผื่อว่าเพื่อนๆมาเนาะหรือญาติพี่น้องมาเนี่ยมีกระเป๋าลากใหญ่ๆเนี่ยเอาไว้ข้างบนได้ไม่เกะกะนะครับ แล้วก็เข้ามาเนี่ยไม่ได้เล็กนะคือใส่เตียง ห้า ฟุตแล้วมีพื้นที่เหลือๆอย่างเงี้ยเขาออกแบบได้น่ารักมากเลย อันนี้จะอยู่ฝั่งด้านหลังของตัวบ้านนะครับ พวกม่านพวกแอร์ที่เนี่ยมีให้หมดแล้ว อันนี้แต่งเป็นห้องนอนสำหรับเด็กนะครับ ดูดีน่ารักมาก แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวห้องน้ำเขานะครับเขาคุมโทนคุมสีได้ดีมากมี rain shower ให้นะครับ สุขภัณฑ์นะครับ ใช้ของคาร์ดไฟ Kohler ด้วยนะครับ ก็คือปัดทีเดียวปุ๊บสะอาดหมดจดแน่นอน โอเค เดี๋ยวลงไปสรุปด้านล่างกันอ่าใครดูรีวิวนี้มาจะถึงจุดนี้แล้วนะครับ แล้วก็เกิดชอบบ้าน pool villa ที่เขาใหญ่ติดถนนธนรัตน์เนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นให้ฟังบ้านหลังนี้พื้นที่เยอะมากเมื่อเทียบกับบ้าน pool villa ในเขาใหญ่พื้นที่เขาให้ถึง หนึ่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางวาเลยนะ แล้วพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร ตกแต่ง built-in ให้แล้วเรียบร้อยด้วย แล้วเป็นบ้านที่ location ดีมาก เพราะว่าติดกับถนนธนรัตน์เลย แถวนี้เนี่ยก็จะมีเทมวัลเล่นะครับ แล้วก็มีร้านอาหารชื่อดังมากมาย เรื่อง location เนี่ยผมว่าเป็น the best ของที่เขาใหญ่แล้วแหละ บ้านสไตล์แบบนี้ไม่ค่อยเคยเห็นในเขาใหญ่เท่าไหร่ ตกแต่งสไตล์เป็น modern barn นะครับ ซึ่งเขาได้แรงบันดาลใจมาจากนาปาวัลเล่ที่แคลิฟอร์เนีย ก็เลยออกแบบได้สวยขนาดนี้ สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ก็มีห้องนอนแม่บ้าน ห้องนอนคนขับรถที่จอดรถเนี่ยเยอะแยะมากมาย ผมว่าเกินสามเขาบอกว่า สาม ผมว่าน่าจะ ห้าหก คันได้เลยนะครับ เพราะพื้นที่รวมเนี่ยตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร แล้วจุดเด่นของบ้านหลังนี้ตกแต่ง built-in มาแล้วด้วย interior ระดับประเทศเลย จริง ๆ แล้วบ้านเปล่าเนี่ย สิบห้า ล้านกว่าๆนะครับ แต่เขาตกแต่งให้แน่นเอียดขนาดนี้ตกแต่งได้สวยมากเขาขายที่ สิบเก้าจุดแปด ล้านบาทเท่านั้นเอง ราคาดีเวอร์ๆนะครับ ใครสนใจบ้านหลังนี้เนี่ยก็ติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมโค้ชชายครับ